สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Stamford Bridge นะครับในเกม premierleague คู่ระหว่างเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลัมและก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับ และเกมนี้ก็เป็นฟูแล่มนะครับที่บุกมาเอาชนะเชลซีไปได้2-1 เกมนี้น่าเสียดาย ผมเสียดายแทนแฟนๆของเชลซีด้วยนะวันนี้ทั้งที่โอกาสในเกมก็มีโอกาสที่จะปิดเกมฟูแล่มได้ แต่ยิ่งเล่นนะครับยิ่งเล่นยิ่งไปเข้าทางฟูแล่ม มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันละกัน ในช่วงแรกของเกมเราจะเห็นว่าตัวของฟูแล่มเองก็ไม่ได้มีความอันตรายอะไรกับเชลซีมากขนาดนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในเกมนี้สำหรับเชลซีเองนั่นก็คือจังหวะการเล่น วันนี้เชลซีพยายามจะเร่งนะครับ แต่สุดท้ายแล้วแนวรับของฟูแล่มเองก็เบรกเชลซีไว้ไม่ให้เล่นเกมเร็วตามที่ตัวเองถนัดมากขนาดนั้น แต่สุดท้ายนะครับเชลซีเองก็ขึ้นนำไปจากจังหวะที่โคพาเมอร์ยอดเยี่ยมจริงๆ โคพาเมอร์ไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองนั้นว่างเลยนะครับเขามองซ้ายมองขวาก่อนที่จะยืนแล้วรอเอาบอล พอบอลมาได้พลิกหนีนะครับแหวกไป2คนก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายบอลคมกริบเลย มุดเสียบมุมประตูเข้าไปเบลเลโน่พุ่งสุดตัวแล้วนะครับแต่ไม่ถึงทั้งคล่องและยิงดีมาก โอกาสของเชลซีเปิดโล่งทันทีแล้วมันปลดล็อกเชลซีทันทีนะครับในช่วงของครึ่งแรก หลังจากนั้นดูเกมแล้วเชลซีก็น่าจะเล่นได้ง่ายนะตามความรู้สึกของผมเกมมันน่าจะกลายเป็นของเชลซีไปทั้งหมดละเพราะฟูแล่มถึงแม้จะโต้กลับขึ้นมาได้บ้าง แต่ก็ถูกเกมรับของเชลซีนั้นยังคงเก็บกวาดได้อยู่นะครับยังคงป้องกันได้ดีอยู่ โอกาสของฟูแล่มมีโต้ขึ้นมาเป็นระยะนะแต่ว่าด้วยความที่ผมมองว่าเชลซีเองมีเกมรับที่ดีขึ้นนะในเกมรับก็จัดการเกมรุกของฟูแล่มได้ดีด้วยเหมือนกัน และโอกาสที่เชลซีจะได้ลูกที่2มีเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการหม่งของคูคูเรย่าที่เหลือจะเชื่อเหมือนกันว่าลูกนั้นไม่ได้ประตูได้ยังไง ก็เริ่มมีความรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าประตูที่2ของเชลซีไม่มาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรไหมในช่วงของท้ายเกมหรือแม้กระทั่งช่วงต่อไปของเกม ประตูที่2ของเชลซีที่ควรจะมามันก็ไม่มาสักที เฉียวไปก็เฉียวมานะครับโอกาสมันก็มีไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดไปนะครับตัวของคูคูเรย่าที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เชลซีควรจะได้ประตู หรือแม้กระทั่งตัวของแจ็คสันเอง วันนี้ตัวเขาเองครับพอเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษบางทีมันก็ ไม่พอดีกันเหมือนกับจังหวะที่ตัวของ โคพาเมอร์กับตัวของแจ็คสันเอง2คนที่ได้บอลอยู่ใกล้ๆกันอะแตะบอลไปแตะบอลมาสุดท้ายครับบอลก็ข้ามคานออกไป คือมันน่าเสียดายคือ คือมันควรจะมีคนจบสกอร์จังหวะนั้นขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าโอกาสที่เชลซีมีครับถามว่ามีไหมมี แต่ผมว่าความละเอียดในการเล่นมันไม่เกิดขึ้น ผมว่าเร่งเกินไปในจังหวะสุดท้ายเราจะเห็นนะครับว่าวันนี้เกมของเชลซีนั้นพอออกไปทางด้านข้างหรือขึ้นมาทั้งเจดอนซันโชรวมไปถึงจังหวะของเนโต้ด้วยจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองนะครับลากบอลเข้าไปแล้วพยายามจะทำอะไรสักอย่างในการ cross บอลเข้าไป ซึ่ง ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าแนวรับของฟูแล่มวันนี้ยืนกัน 3 คนนะครับบาร์เซ่ตัวของแอนเดอร์เซนรวมไปถึงตัวของดิยอปด้วย 3 คนนี้ยืนเป็นแนวเดียวกัน และใช้คาสตานนะครับรวมไปถึงตัวของโรบินสันเหมือนเล่นเหมือนวิงแบ็กในการเล่น แต่กราฟิกจริงๆเล่นเป็น 4-5-1 นะ แต่ผมรู้สึกว่าเล่นยืนเป็นหลัง 3 โดยใช้วิงแบ็กทั้งโรบินสันและก็ตัวของคาสตานนี่แหละเป็นแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายเป็นโรบินสัน จะเล่นแบบนี้ และใช้อีโวบี้นะครับวันนี้อีโวบี้ของฟูแล่มค่อนข้างเด่นมากในการเก็บบอลในการเอาบอลขึ้นไป ใช้ความสามารถเฉพาะตัวและจังหวะการเล่นได้ดีนะครับสำหรับตัวของอีโวบี้ก็ปั่นป่วนแนวรับของเชลซีได้ดี และนั่นแหละครับแต่ละครั้งที่ ฟูแล่มลุยขึ้นมาเราจะเห็นนะครับ1คือเขาเก็บบอลไว้ก่อนบวยไปข้างหน้าไม่ได้ก็เก็บบอลไว้ก่อนรอจังหวะของตัวเอง และสุดท้ายนะครับอาจจะ cross ไปอาจจะออกไปหรืออาจจะได้ยิงไกลไป แต่เชลซีเองกลับกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาได้บอลและมีช่อง และด้วยความที่นักเตะของเชลซีนั้น overload กันขึ้นไปเยอะๆ ถ้าเกิดเสียบอลขึ้นมา ติดผู้เล่นของฟูแล่มขึ้นมาถูกตัดเกมมาได้จังหวะโต้กลับของฟูแล่มก็มีการเตือนเหมือนกันนะดูมีความน่ากลัวเหมือนกันขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยก็กดดันเชลซีเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากช่วงแรกๆในช่วงของครึ่งแรกเราจะเห็นว่ากดดันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นในช่วงของครึ่งแรกนะครับสุดท้ายเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันอยู่ขอไปครับเชลซีเนี่ยนำอยู่1-0จากประตูเดียวของโคพาเมอร์นั่นแหละด้วยความยอดเยี่ยมนะ เริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับเชลซีก็บดเลยนะบดเพื่อจะเอาประตูที่2ขึ้นนำฟูแล่มให้ได้ และก็ควรจะได้ด้วย แต่ปรากฏว่าพอบดไปแล้วครับกลายเป็นว่าฟูแล่มเองนะครับโต้กลับขึ้นมาเป็นระยะและไอการโต้กลับนี่แหละเริ่มแล้ว มันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่พอโต้กลับขึ้นมาแล้วนักเตะของเชลซีเองในเรื่องของเกมรับก็ดูรวนๆไปเหมือนกันจากจังหวะที่ตัวของ ซานเชสเองนะครับในการที่คืนบอลเกือบจะสั้นไปและเกือบโดนราอูจิมิเนสฉกเกือบโดนฉกไปยิงเหมือนกันนิดเดียวเองนะคือคืนบอลสั้นมาก วันนี้บอลจากข้างหลังขึ้นมาของเชลซีดูแล้วเร่งจังหวะเกินไปและในตอนที่พวกเขานำอยู่1-0ก็เปิดเกมเข้าใส่ด้วยเหมือนกัน เชลซีไม่ได้ลงมาเล่นเกมที่ค่อยๆเล่นช้าๆนะครับแต่ปรากฏว่ายังคงเล่นเกมรุกต่อ เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวสุดท้ายแล้วครับเพราะฟูลแลมเองขยับกันขึ้นมาเพื่อ pressing เข้าใส่เชลซีเชลซีเลือกอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ารูปแบบและดีไซน์การเล่นออกมาเพื่อเล่นเกมรุกอยู่แล้วดังนั้นเชลซีเองก็ต้องเล่นเกมรุกต่อไปแต่พอเล่นเกมรุกไปครับสุดท้ายแล้วจังหวะตัวเองก็ไม่ได้แต่จริงๆในช่วงของครึ่งหลังเชลซีก็ควรจะปิดได้เหมือนกันนะควรจะได้ประตูที่2เหมือนกัน สำหรับจังหวะที่แจ็คสันหลุดเข้าไปเปิดย้อนกลับมาก็ไม่มีใคร ก็มีการคุยกับเพื่อนเหมือนกันนะครับว่าให้เข้าไปข้างในนะเราจะเห็นจังหวะที่แจ็คสันหลุดเข้าไปจากการได้บอลของโคพาเมอร์สวยแล้วนะแต่คนที่เข้าไปข้างในไม่มีแต่ว่าจริงๆเจ้าตัวเปิดจังหวะนั้นนะเปิดไม่ดีอยู่แล้วนะ คือมันเปิดไม่ดีอยู่แล้วนะครับเปิดไซก้อยก็เปิดไม่ดีอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ย ในช่วงของครึ่งหลังอ่ะจังหวะที่หลายๆครั้งเราจะเห็นว่าเชลซีมีโอกาสหนึ่งในนั้นนะครับวันนี้นักเตะของเชลซีที่น่าชื่นชมนั่นก็คือตัวของเอนโซ เฟอร์นันเดส วิ่งขึ้นวิ่งลงไล่บอลทำทุกอย่างจริงๆถุงเท้าขาดตะเปิดตะเปิงไปเหมือนกันนะครับในช่วงของครึ่งหลังพยายามแล้วโอ้โหขึ้นก็ขึ้นเติมขึ้นไปก็เติมได้มีโอกาสได้ซัดด้วยนะสำหรับจังหวะของตัวของเอนโซ เฟอร์นันเดสแต่ว่าถูกเบเลโนปฏิเสธหนึ่งในนั้นนะครับที่ทำให้เกมนี้ฟูแล่มสามารถเอาชนะเชลซีไปได้คนที่อดชื่นชมไม่ได้เลยนั่นก็คือเบนเลโน ผมว่าแกเซฟสำคัญหลายครั้งมากจนกระทั่งช่วงท้ายเกมเลยไอ้จังหวะลูกกระโดดยิงของเอ็นคุนคู่อ่ะก็เซฟได้เหมือนกันคือเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะไอ้จังหวะการเซฟแต่ละครั้งของเบนเลโน่ยอดเยี่ยมจริงๆหรือแม้กระทั่งจังหวะที่ ผมว่ามันควรจะได้ไอ้จังหวะลูกของคูคูเรย่านึกอยู่เนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่าคูคูเรย่าควรจะทำได้จากจังหวะลูกฟรีคิกแล้วเปิดเข้าไปแล้วเขาได้มงอ่ะ คือมันน่าเสียดายมากครับสำหรับตัวของเชลซีเองมันก็ย้อนกลับไปได้เหมือนกันแต่ว่าตัวของเชลซีเองนะครับก็เซฟได้เหมือนกันนะเพราะว่าจากจังหวะที่ตัวของโรบินสันได้หลุดเข้าไปก่อนจะแตะบอลลงนะครับก่อนที่จะซัดด้วยขวาแต่บอลติดตัวของโรเบิร์ตซานเชส นั่นคือการเตือนแล้วนะเวลาที่ตัวของฟูแล่มเองทำเกมรุกขึ้นมาหลังเชลซี3คนไม่พอครับไม่พอเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวเองพอดันกันขึ้นเกมขึ้นรุกขึ้นไปเวลาจะลงมาเล่นเกมรับมันลงไม่ทัน นี่คือสัญญาณเตือนแล้วนะครับแต่ว่าเชลซีก็ยังเป็นเชลซีครับก็ยังคงเล่นต่อไปแต่ทีท่าที่ตัวของฟูแล่มเองจะตีเสมอเชลซีผมว่ามันก็ไม่ได้จะแจ้งมากขนาดนั้นก็ไม่ได้กดดันเชลซีมากขนาดนั้นแต่มีแววไหมก็พอมี แต่สุดท้ายครับไม่ได้นะครับตัวของฟูแล่มเองก็เริ่มมีการทยอยเปลี่ยนตัวด้วยเหมือนกัน เวลามันก็ผ่านไปนะครับโดยที่เกมมันก็หลังจาก70นาทีไปเกมมันก็ยังดูไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นอันตรายกับเชลซีมากขนาดนั้นแต่เริ่มแล้วนะมันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกเหมือนกันว่าพอเชลซีเองไม่ได้ประตูที่2และเสียบอลเริ่มบ่อยครั้งด้วยนะครับแล้วแต่ละครั้งที่เกมรุกของฟูแล่มลุยขึ้นมามันก็ดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน จนกระทั่งนะครับเชลซี ขึ้นไป pressing สูงเข้าใส่ฟูแล่มและมันเป็นจังหวะที่อีโวบี้นะครับเล่นตรงกลางกับซาก้าลูคิส2คนแกะ press ออกมาได้ ตัวของอีโวบี้ลากบอลไป และส่งบอลไปหาตัวของโรเบสันนะครับโรเบสันเนี่ยกระชากเข้าไปข้างในเลี้ยงตัดนะครับขัดเข้าไปข้างในแต่ปรากฏว่าถูกตัดบอลออกมาได้บอลเนี่ยกระเด้งมาเข้าทางของอีโวบี้และก็ตัวของเนโต้เลือกที่จะผมก็ไม่รู้ว่าแกจะตั้งใจทำอะไรนะจะดักศอกหรือจะชนหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันอีโวบี้แกก็พุ่งวิ่งพุ่งผ่านไปนั่นแหละ ตัวของ เนโต้เองก็ล้มระเนระนาดไปนะครับส่วนอีโวบี้ก็ไหลบอลไปให้กับโรบินสันเลือกที่จะ cross ไปด้านไกลและก็เป็นคาสตานนะครับที่หม่งชงย้อนกลับมาหาตัวของฮาร์รี่วิลสันที่ลงมาเป็นผู้เล่นสำรองในเกมนี้ และก็เป็นวิลสันนะครับที่หม่งเข้าไป ตีเสมอสำเร็จนะครับ1-1ในช่วงท้ายเกมนะ ปรากฏว่าพอ 1-1 เท่านั้นแหละครับเชลซีก็เหมือนตื่นขึ้นเหมือนกันนะครับพยายามจะปั้นเกมตัวเองลุกขึ้นมาเหมือนกันพยายามจะครอบครองเกมพยายามจะเอาบอลเข้าไปสู่ในกรอบเขตโทษแต่สุดท้ายนะครับเวลาที่เอาบอลขึ้นไปหลังจากที่แจ็คสันออกไปก็เป็นเอ็นคุนคู่ที่ลงมา เก็บบอลไม่ได้ครับนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะครับพอเวลาที่นักเตะของเชลซีเองจะฝากบอลไว้ตรงกลางเนี่ยทำไม่ได้ดังนั้นปัญหาของเชลซีก็เลยต้องออกไปทางด้านข้างพอออกไปทางด้านข้างเกมรุกก็ต้องทำและถูก double team ตลอด เราจะสังเกตนะครับว่าวันนี้เกมทางด้านข้างของเชลซีเองไปไม่ได้เหมือนกันเพราะถูก double team ตลอดและแน่นด้วย2คนตลอดนะครับไม่มีการดวลเดี่ยวนะไม่มีเจอผู้เล่น2คนของฟูแล่มตลอดทางเกมทางด้านข้างดังนั้นเกมที่ออกทางด้านข้างของเชลซีที่ดูแล้วมีประสิทธิภาพในก่อนหน้านี้วันนี้มันเลยไม่เกิดขึ้น นั่นแหละครับตรงกลางก็ตัน ข้างๆก็ขึ้นลำบากด้วยเหมือนกันแต่พยายามแล้วนะพยายามที่จะส่งบอลไปถูกตัดเกมเล่นลูกฟรีคิกพยายามแล้วแต่ไม่ได้ พอไม่ได้ครับสมาธินักเตะของเชลซีในช่วงท้ายเราจะเห็นนะครับว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจอยู่ที่เกมรุกเท่านั้นเองเกมรับก็อย่างที่เห็นครับมันก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นในช่วงท้ายเกม เราจะเห็นนะครับว่า ไม่มีใครลงมาเอาบอลจังหวะที่เอนโซ เฟอร์นันเดสอยู่ตรงกลางสนามเขาพยายามจะเปิดบอลไปแต่ติดผู้เล่นของน่าจะติดมูนิส โรดิโกมูนิสคนที่ทำประตูที่2นั่นแหละติดไปก่อนนะครับแล้วบอลเนี่ยกระเด้งไป กลับเข้าไปในแดนของเชลซี ผู้เล่นของเชลซีส่วนใหญ่นี่ก็ขึ้นไปกองอยู่ข้างบนหมดละ ปรากฏว่าตัวของโรเบิร์ตซานเชสเองครับไม่ได้เลือกที่จะเล่นสั้นๆมีตัวของโตชินเนี่ยมารอเอาบอลอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าตัวของโรเบิร์ตซานเชสตัดสินใจสาดขึ้นไปข้างหน้า สาดขึ้นไปข้างหน้า1คือไม่แม่น2ก็คือน้ำหนักมันขาดพอมันขาดเนี่ยนักเตะของ ฟูแล่มตัดบอลมาได้ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นคาสซานเนี่ยดัดบอลมาได้แล้วก็ส่งบอลขึ้นมา ปรากฏว่าพอแนวรับของเชลซีครับวิ่งลงไปมีอยู่3คน และที่สำคัญนะครับบรรดามิดฟิลด์เองหรือแม้กระทั่งปีกของเชลซีหรือกระทั่งศูนย์หน้าเองเนี่ยลงมาไม่ทันเหมือนกันพอลงมาไม่ทันเนี่ยครับพื้นที่ข้างหลังเหลือเยอะมากๆ พอเหลือเยอะมากๆนะครับนักเตะของฟูแล่มก็ลากบอลกันขึ้นมาก่อนที่จะเปิดย้อนเข้ามาตรงกลางในกรอบเขตโทษมีทั้งตัวของมูนิสรออยู่แล้ว และคนเดียวที่วิ่งลงมาช่วยนั่นก็คือตัวของเอนโซ เฟอร์นันเดสนั่นเอง นอกนั้นก็ลงมาไม่ทันแล้วก็มีโตชินอาดาราบิโอโยอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่รอเป็นคนสุดท้ายปรากฏว่าบอลผ่านมาหมดเลยนะครับบอลมาถึงตัวของ มูนิสก่อนที่จะแตะบอลด้วยข้างเท้าขวาด้วยนะ และก็ยิงเร็วด้วยซ้ายโรเบิร์ตซันเชสไม่ทันแน่นอนครับเพราะจับขวาและยิงซ้ายตวัดยิงเร็วทันทีไม่ต้องเน้นแรงเลยครับเน้นแค่ทิศทางเท่านั้นเอง เป็นประตูที่2ครับ ฟูแล่มขึ้นนำ2-1 โอ้โห เหลือจะเชื่อเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับเกมก็เป็นของเชลซีนะครับที่พยายามจะเอาประตูคืนให้ได้ได้ทั้งลูกฟรีคิกที่ในช่วงสุดท้ายที่ผมพูดไปโคพาเมอร์เปิดหยอดเข้าไปสวยแล้วนะและก็เป็นตัวของเอ็นคุนคู่กระโดดยิงคือถ้าเข้าไปผมว่าประตูนี้สวยมากแล้วมันจะเป็นเปลี่ยนมิติของเกมเหมือนกันนะเพราะว่าจะตีเสมอสำเร็จผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยได้เสียงเชียร์แน่นอนนะสำหรับประตูของเอ็นคุนคู่แต่เสียดายเบเลโน่เป็นคนหนึ่งที่ปฏิเสธทุกอย่างในวันนี้ของเชลซีด้วยเหมือนกัน และก็จบเกมลงไปนะครับเชลซีก็พ่ายแพ้ให้กับฟูแล่มเป็น1-2 วันนี้พอเราได้เห็นเกมของเชลซีตอนแรกก็เข้าใจว่าเชลซีน่าจะ perfect สมบูรณ์แบบและในเรื่องของระบบการเล่นหรือแม้กระทั่งตัวของผู้เล่นเองหรือตำแหน่งต่างๆน่าจะลงตัวที่สุดละ แต่ปรากฏว่าพอเจอเกมแน่นๆเหนียวๆแบบนี้ของฟูแล่มเข้าไป ศูนย์หน้าสำคัญมากครับวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าแจ็คสันเองความเร็วของเขามันไม่มีพื้นที่ให้เล่นถึงแม้จะเร็วแต่พอเข้าไปแล้วพื้นที่ไม่มีสุดท้ายก็เปิดเสียพอเปิดเสียบางทีถูกชนถูกเบียดแจ็คสันเองไม่ใช่นักเตะที่มีรูปร่างที่สามารถไปชนกับแนวรับที่แข็งแกร่งได้วันนี้มีทั้งบาเซ่นะครับแอนเดอร์สันรวมไปถึงดิยอปด้วยแต่ละคนของเซนเตอร์ของฟูลแลมวันนี้ตัวสูงใหญ่มาก โดยเฉพาะตัวของบาเซ่นะครับโอ้โห ในช่วงครึ่งแรกเราจะเห็นว่าเขากระชากเข้าไปแล้วมีโอกาสได้ยิงด้วยซ้ำนะในช่วงครึ่งแรกของเกมวันนี้มันก็เลยไปลำบากมากและที่สำคัญเก็บบอลไม่อยู่ด้วย ดังนั้นเราถึงเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วอะเชลซีขาดเรื่องของศูนย์หน้ารูปร่างสูงใหญ่ที่จะไว้ชนกับแนวรับแบบนี้และเก็บบอลเก่งๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่วงตลาดมกราเนี่ยถ้าเชลซีสามารถคว้านักเตะแบบที่ผมว่าไปได้ แนวรุกของเชลซีจะมีความหลากหลายมากขึ้นจริงๆมีคนเก็บบอลได้ชนกับแนวรับได้เวลาที่เขาไปเจอกับแนวรับที่มีความแข็งแกร่งแบบนี้จะฉีกเกมรับได้และเก็บบอลไว้ก่อนรอจนกระทั่งโคพาเมอร์รอจนเจดอนซานโชรอจนเอนโซฟาร์นันเดสเนี่ยเติมขึ้นมาทันและเร่งจังหวะ2กันต่อไป วันนี้เราจะเห็นนะครับว่าบอลออกไปทางด้านข้างก็จริงแต่เวลาที่จะเติมเข้าไปข้างในเนี่ยมันเติมไม่ทันเหมือนกันเหมือนกับจังหวะที่แจ็คสันหลุดเข้าไปแล้วพยายามจะบอกให้กับตัวของ เอนโซฟาร์นันเดสครับเข้าไป แต่มันไม่ทันจริงๆคือจะพุ่งไปเนี่ย ผมว่าตัวของเอนโซฟาร์นันเดสเลยเลือกที่จะถอยตัวเองมารออยู่ในกลางกรอบเขตโทษมากกว่าจะเข้าไปอยู่ในหน้าปากประตู มันไปไม่ทันครับ ดังนั้นคนที่จะเก็บบอลแล้วรอเพื่อนผมว่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับเกมของเชลซี และตัวของแจ็คสันเองกับเอ็นกุนคู่สไตล์การเล่นก็ไม่ได้ต่างกันเป็นนักเตะที่มีใช้ความเร็วนะครับสุดท้ายเราจะเห็นว่าช่วงท้ายๆตัวของเอ็นคุนคู่เองพอถูกชนถูกเบียดก็เก็บบอลไม่อยู่เหมือนกัน นี่คือปัญหาของเชลซีเหมือนกันนะครับพอมาเจอเกมแบบนี้พวกเขาเองก็ ดูแล้วมันต้องเร่งจังหวะแล้วพอเร่งจังหวะก็ไม่แม่น เพราะเก็บบอลไม่ได้ออกไปด้านข้างเจอ double team ก็ต้องเล่นเองไม่เล่นเองก็คืนมาด้านหลังด้านหลังก็เปลี่ยนแกนจากซ้ายไปขวามันก็เป็นอยู่แบบนี้นะครับเจาะไม่เข้าเหมือนกันสำหรับเกมของเชลซีวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันผมเชื่อว่าเอนโซ มาเลสกาคงรู้ดีอยู่แล้วและเขาพูดเปรยๆอยู่แล้วนะว่าอยากได้ศูนย์หน้าเหมือนกัน ดังนั้น ไม่ว่าใครก็ใครถ้ามาจริงๆนะไม่ว่าตัวของแจ็คสันเองหรือเอ็นคุนคู่ถ้าตามนี้เอ็นคุนคู่ก็เป็นข่าวกับบาร์เซโลนาอยู่ด้วยเหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันให้ดีกันแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแน่นอนสำหรับตัวของเชลซีในเรื่องของเกมรุก คือถ้าเก็บบอลไม่ได้ เวลาเติมขึ้นไปมันก็ไม่ทันเหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าความละเอียดในการเล่นหลายๆจังหวะที่ผมรู้สึกว่าเชลซีน่าจะเป็นประตูแต่พอเล่นไปแล้วดูเหมือนไม่ค่อยละเอียดนะครับเล่นไปตามจังหวะของเกมจนเกินไปบางทีถ้าละเอียดกว่านี้ช้ากว่านี้นิดนึง ผมว่าเชลซีก็คงได้ประตูที่2และ3ไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วล่ะเพราะเกมรุกนี่ต้องบอกเลยว่านาทีนี้เป็นของเชลซีจริงๆนะครับมีโอกาสเมื่อไหร่เป็นประตูเมื่อนั้นจริงๆเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่าเชลซีจะแก้ไอ้เรื่องแบบนี้ยังไงนะสำหรับตัวของเชลซีวันนี้น่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายเพราะว่าจิตใจไปอยู่ที่เกมรุกจนกระทั่งเกมรับมันก็เสียสมาธิไปด้วยเหมือนกันพอเสียสมาธิเองก็เลยเสียประตูให้กับฟูแล่มในช่วงท้ายเกมด้วยเหมือนกัน ก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับว่า เชลซีของเอนโซ มาเรสกาจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงตลาดรอบใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในช่วงมกราหรือจะ ปรับรูปแบบการเล่นไหมมีวิธีการเล่นแบบไหนที่ให้เราได้เห็นกันอีกไหมเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันส่วนฟูแล่มวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆเล่นด้วยความอดทนอยู่ในเกมของตัวเองไม่ได้เร่งจังหวะอะไรเลยครับไม่ได้เร่งจนตัวเองเสียระบบการเล่นค่อยๆเล่นไปตามจังหวะของตัวเองค่อยๆเล่นไปจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จ2ประตูในช่วงท้ายเกมมาด้วยความอดทนจริงๆและแต่ละครั้งโอกาสของพวกเขาได้จบสกอร์และในเกมนี้มีมากกว่าเชลซีด้วยซ้ำมันเป็นจังหวะที่พวกเขาค่อยๆเล่นนี่แหละค่อยๆเก็บบอลค่อยๆเล่นค่อยๆปั้นเกมขึ้นมาไม่เล่นเกมเร็วไปตามจังหวะของเชลซีถ้าแข่งกันเร็วก็คงสู้เชลซีไม่ได้อยู่แล้ว นี่คือความยอดเยี่ยมเหมือนกันของฟูแล่มนะครับที่วันนี้มาสู้กับเชลซีได้ดีและก็เป็นผู้ชนะไปในท้ายที่สุดนะก็ยินดีกับแฟนๆของฟูแล่มด้วยนะครับส่วนแฟนๆของเชลซีเองเอาใจช่วยกันต่อไปรอดูความเปลี่ยนแปลงในเกมต่อๆไปแล้วกันอย่างที่ผมพูดไป ผมยังคงเชื่ออยู่นะครับว่าเชลซีเนี่ยติด top 4แน่ๆแต่จะอยู่ที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นเอง เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวของเอนโซ มาเรสกาจะปรับยังไงในเรื่องนี้นะก็และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของคู่นี้นะที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ